โตโยต้าเคยคิดว่าตัวเองลอยลำอยู่บนบัลลังก์เจ้าตลาดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา Alphard นั่งแท่นเป็นราชาแห่งรถตู้หรูแบบไร้คู่แข่ง แต่ในวันนี้ยุคสมัยนั้นอาจจบลงอย่างเป็นทางการ Nissan ตื่น จากการหลับไหลแล้ว และพวกเขาไม่ได้แค่เปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่พวกเขากำลังทิ้งระเบิดลูกใหญ่ ลงกลางอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่จะสั่นสะเทือนตลาดไปจนถึงแก่น เรากำลังพูดถึงสเปคที่ฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ทำได้มากกว่าเดิมถึง 2 เท่าและขุมพลังที่ทำให้คู่แข่ง ดูตกยุคไปเลยถ้าคุณเพิ่งถอยและฟอร์ดป้ายแดงออกมาผมขอแสดงความ เสียใจด้วยจริงๆ แต่คุณอาจจะต้องหาที่นั่งดมยามาสักหน่อย เพราะ All New Nissan Elgrand มาแล้ว และมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิดยินดีต้อนรับกลับสู่ WHEEL WORLD ที่ซึ่งเราไม่ได้แค่ขับรถแต่เรากำหนดวัฒนธรรมยานยนต์ ผมพิธีกรของคุณ และวันนี้เราจะมาดูเครื่องจักรสังหารที่ใครๆก็บอกว่า Nissan ไม่มีทางสร้างได้คุณคงรู้ดีว่าตำนานการต่อสู้ระหว่าง Elgrand และ Alphard นั้นยาวนานแค่ไหนแต่ในทศวรรษที่ผ่านมา Nissan ปล่อยให้ Toyota นำห่างไปไกล แต่รายงานล่าสุดเกี่ยวกับ Elgrand เจเนอเรชันใหม่นี้ ไม่ใช่แค่การ maintenance แต่มัน คือการปฏิวัติจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่เทคโนโลยีใต้ฝากระโปรง เรากำลังพูดถึงการเปิดตัวระบบ e-POWER Generation ที่ 3 ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้จักรถไฮบริดดีแล้ว ลืมความรู้พวกนั้นไปได้เลย เพราะนี่มันคนละเรื่องกันเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นไม่กี่หยด แต่นี่คือสมรรถนะที่จะทำให้เครื่องยนต์สันดาปแบบเดิม ต้องอับอาย e-POWER Gen 3 คือระบบขับเคลื่อนที่ล้อหมุนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆ 100% ซึ่งจะให้แรงบิดมหาศาลแบบรถ EV ที่กดปุ๊บมาปั๊บดึงหลังติดเบาะทันทีแต่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องหาที่ชาร์จไฟเพร หามีเครื่องยนต์เบนซิน ประสิทธิภาพสูงทำหน้าที่ปั่นไฟ ให้ตลอดเวลาข่าววงในที่สะพัดไปทั่ววงการตอนนี้ระบุว่าระบบใหม่นี้ทำค่าความร้อนได้มีประสิทธิภาพสูงอย่างไม่เคยมีมาก่อน เราได้รับรายงานตัวเลขการประหยัดน้ำมัน ที่ประหยัดกว่ารถตู้กินน้ำมันในปัจจุบันถึง 2 เท่าลองจินตนาการว่าคุณขับป้อมปราการสุดหรูที่ใหญ่กว่าห้องนอนแต่จิบน้ำมันเท่ารถอีโคคาร์คันเล็กๆสิครับนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนเกม ที่โตโยต้าคาด ไม่ถึงมาคุยกันว่าทำไมสเปคกระดาษแผ่นนี้ถึงสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วตลาด Toyota Alphard และ Vellfire เป็นรถที่ยอด เยี่ยมครับแต่จุดอ่อนของพวกมันคืออัตราสิ้นเปลือง และอาการหน่วงเล็กน้อยของเกียร์ CVT หรือเกียร์อัตโนมัติแบบเดิมๆ แต่Elgrand ใหม่กำจัดจุดอ่อนนั้นทิ้งทั้งหมด ด้วย e-POWER Gen 3 คุณจะได้ความเงียบระดับ Rolls-Royce ผสานกับการตอบสนองคันเร่งระดับรถสปอร์ตระบบนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Variable Compression Ratio ที่เครื่องยนต์ปรับตัวได้เองตามสถานการณ์บีบอัดสูงเพื่อความประหยัดเมื่อขับชิลๆหรือบีบอัดต่ำเพื่อเรียกพละกำลังเมื่อต้องการเร่งแซงนี่มันคือเวทมนต์ทางวิศวกรรมชัดๆ และมันยกระดับ Elgrand ไปอยู่อีกคลาสหนึ่ง เลยแต่การจะเป็นราชาไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องยนต์มันคือเรื่องของบารมี Nissan รู้ดีว่าพวกเขาต้องเอาชนะกระจังหน้าอันมหึมาและดีไซน์ที่ดุดันของ Alphard ให้ได้ Elgrand ใหม่ จึงมาพร้อมภาษาการออกแบบที่ดูล้ำอนาคตแต่แฝงความน่าเกรงขาม เรากำลังมองเห็นกระจังหน้า VMOTION ที่วิวัฒนาการไปสู่ความดิจิทัล และกลมกลืนมากขึ้นไฟเลดเส้น คมกริบที่พาดผ่านด้านหน้าและตัวถังที่กว้างขึ้น และเตี้ยลงมันดูไม่เหมือนรถตู้ครอบครัวแต่มันเหมือนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวบนท้องถนนภายในห้องโดยสารการต่อสู้เพื่อความหรูหรายิ่งดูเดือดเราคา เดาว่าจะได้เห็นแผงคอนโซลที่เต็มไปด้วยหน้าจอขนาดยักษ์ย้ายเบาะนั่ง Zero Gravity สำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ไม่ใช่แค่คนขับ และระบบเก็บเสียงที่ทำให้โลกภายนอกหายไปเลย เหตุผลที่เรื่องนี้สำคัญและทำไมคุณต้องแคร์แม้ว่า คุณจะไม่ได้กำลังจะซื้อรถตู้ตอนนี้ก็คือเรื่องของการแข่งขันครับ เมื่อ Nissan จัดหนักขนาดนี้คนที่ได้ประโยชน์คือลูกค้ารถคันนี้พุ่งเป้าไปที่คนที่ต้องการภาพลักษณ์ระดับ Alphard แต่เบื่อหน่ายกับค่าน้ำมันที่แพงหูฉีกและความโหลที่เห็นเกลื่อนถนน Elgrand กำลังวางตำแหน่งตัวเองเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าแรงกว่า และ Exclusive กว่าคำถามสำคัญยังคงอยู่นี่คือ Alphard Killer หรือนักฆ่า Alphard ตัวจริงหรือไม่บนหน้ากระดาษคำตอบคือ ใช่ แบบไม่ต้องสืบถ้าตัวเลขความประหยัดน้ำมันเป็นจริง และการขับขี่ ดึงศักยภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าออกมาได้เต็มที่ Alphard จะดูตกรุ่นไปในชั่วข้ามคืน Nissan เดิมพันหมดหน้าตักกับเทคโนโลยีนี้ และจากสิ่งที่เราเห็นมันเป็นการเดิมพันที่น่าจะชนะผมอยากฟังความเห็นของพวกคุณในคอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยครับ ระหว่างราชาองค์ปัจจุบันอย่าง Toyota Alphard กับผู้ท้าชิงรุ่นใหม่ที่ปฏิวัติวงการด้วยความประหยัด 2 เท่าคุณจะเลือกคันไหนเข้าบ้าน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพราะทันทีที่เราได้เจ้ารถปีศาจคันนี้มาทดสอบขับคุณจะได้เห็นมันที่นี่เป็นที่แรกใน WHEEL WORLD ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ